ครับผลผลิตเช้าๆ ก่อนไปทำงานครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตสวนฝรั่งนะครับที่ผมเคยปลูก ต้นไม้เพื่อจะหนีน้ำนะครับปลูกต้นไม้เพื่อที่จะให้มันอยู่ในพื้นที่น้ำขังได้นะครับสุดท้ายก็มาลงเอยอยู่ที่ต้นฝรั่งนะครับ มันให้ผลดีอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ ไปกันเลยครับคลิปนี้จะขอบรรยายเป็นภาษาราชการนะเป็นภาษากลางนะมาเราภาษากลาง เพื่อให้เพื่อนๆนะครับที่เคยเข้ามารับชมนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ นะครับได้เข้าใจด้วยนะครับผม ก็นะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ในคลิปตอนแรกนะครับว่าพื้นที่ของผมนะครับตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วม บ่อยนะครับท่วมบ่อยท่วมซ้ำซาก ท่วมบ่อยท่วมซ้ำซากเนี่ยเพราะว่ามันเป็น พื้นที่ทางน้ำไหลนะครับ ฝนตกหนักตรงนี้น้ำก็จะ เออมาจากข้างบนนะครับดูฝั่งโน้นนะครับก็จะมีพื้นที่สูงๆก็ถมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่รับน้ำนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นที่รับน้ำ นะครับก็จะ ทำมีน้ำ ท่วมขังบ่อยนะครับถ้าดูข้างๆนะก็จะเป็น ทุ่งนาอยู่นะครับก็เป็นที่รับน้ำหมดเลยนะครับ ส่วนไกลๆไปก็จะมีป่ายางแต่ว่าก็ไม่สวยไม่งามนะครับเพราะว่ามันเป็นป่า ยางที่ปลูกในนานะครับผม ซึ่งผมก็ทดลองปลูกต้นไม้หลายอย่างอย่างที่เคยแจ้งไปนะครับ ปัจจุบันก็มาลงเอยอยู่ที่ฝรั่งนะครับซึ่งให้ผลผลิตได้ตลอดปีนะครับ เงาะก็มีนะครับตอนนี้เงาะก็กำลังเป็นลูกอยู่นะครับ ก็ยังไม่สุกนะครับ ส่วนฝรั่งเนี่ยผมเก็บผลผลิตได้ตลอดปีเลยนะครับผม ก็ ไม่ได้ดูแลอะไรเยอะแยะนะครับผมฝรั่ง ก็มีตัดหญ้านะครับหลักๆก็เป็นการตัดหญ้า ก็ให้ให้ปุ๋ยบ้างครับปีก็ไม่เยอะนะครับปีละอาจจะครั้งเดียวหรือสองครั้งนะครับเต็มที่ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องน้ำเนี่ยเรื่องเรื่องน้ำก็ น้ำท่วมทนได้นะครับฝนแล้งก็ทนได้นะครับหน้าแล้งก็ทนได้นะครับหน้าแล้งผมอาจจะให้น้ำแค่อาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้งไม่มีปัญหาอะไรนะครับมันอยู่ได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นชมเออชมพู่อ่ะตรงนี้จะเป็นส้มโอนะครับส้มโอก็สวยงามเลยตอนนี้ ต้นโตสวยนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ให้ลูกนะครับ ตอนนี้รายได้หลักๆนะครับ อาชีพเสริมแหละไม่ใช่รายได้หลักหรอก รายได้ที่ได้บ้างนะครับก็มาจากฝรั่งกิมจูครับท่านผู้ชม ฝรั่งกิมจู ตอนนี้ที่เก็บเกี่ยวอยู่ก็อาทิตย์ละสองครั้งนะครับผม อาทิตย์ละสองครั้ง ก็ครั้งละ ห้าหกโลได้อยู่แล้วครับอย่างน้อยๆหรือบางครั้งก็อาจจะไปสิบกว่าโลครับ เคยได้ครั้งหนึ่งเยอะสุดก็เกือบยี่สิบโลนะครับผม ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมที่ดีเลยนะครับก็สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับอยากจะลองปลูกพืชเป็นอาชีพเสริมนะครับ ผมแนะนำฝรั่งกิมจูเลยนะครับผม มีรายได้ตลอดปีนะครับราคาไม่ตกท่านผู้ชมครับ มีรายได้ตลอดปีราคาไม่ตกนะครับ ที่สำคัญดูแลง่ายนะครับเรื่องลำต้นเนี่ย ไม่มีศัตรูพืชใดๆเลยนะครับ ก็อาจจะมีตอน ออกผลผลิตนะครับเราอาจจะจำเป็นจะต้อง อ่ามาเขาเรียกว่ามาห่อนะครับ มาห่อหุ้ม นะครับไม่งั้นอ่าแมลงวันทองมันจะไป ไข่นะครับที่ผลเล็กๆนะครับ ก็โตขึ้นก็จะไม่ได้กินนะครับก็จะเสียหายนะครับเสียหายทั้งหมดนะครับถ้าไม่ห่อจะไม่ได้กินเลยนะครับอันนี้ก็ก็เสียอย่างหนึ่งนะครับ ก็เสียอย่างเดียวที่เจอนะครับอย่างอื่นแทบจะไม่เจอเลยนะครับ เอ่อ หลายท่านอาจจะเห็นว่าผมไว้ลูกเยอะนะครับถ้าท่านสังเกตนะครับต้นหนึ่งผมอาจจะไว้ลูกเยอะนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่านะครับ อ่าหลายๆท่านเนี่ยเขาไม่ได้ชอบผลผลิตที่มันใหญ่จนเกินไปนะครับสองลูกหนึ่งกิโลเนี่ยมันดูใหญ่เกินไปนะครับซึ่งถ้าเราไว้ลูกน้อยนะครับลูกมันก็จะโตท่านผู้ชม นะครับลูกมันก็จะโต ส่วนผมเนี่ยผมไว้เยอะผมก็จะตกอยู่ที่ สี่ลูกถึงห้าลูกต่อหนึ่งกิโลนะครับซึ่งเป็นไซส์ที่ผมว่าเหมาะสมแล้วก็สวยงามนะครับ ไม่ไม่โตจนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินเกินไปนะครับผม ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่อ่าลูกค้าผมต้องการนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผม เน้นขายลูกค้าประจำเป็นหลักนะครับ ผลผลิตออกแต่ละครั้งเนี่ย ไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะครับซึ่งหลักๆก็คือลูกค้าประจำทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม ลูกค้าท่านประจำทั้งนั้นนะครับ ก็ ถือว่า น่าทดลองปลูกนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับจะหาพืชเสริมท่านผู้ชม จะหาพืชเสริมปลูกนะครับแล้วก็ อาจจะใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับอย่างผมเนี่ยผมปลูกแค่สี่สิบต้นท่านผู้ชม สี่สิบต้นเนี่ยอาทิตย์หนึ่งผมได้มันเจ็ดแปดร้อยครับตอนนี้ก็คิดง่ายๆนะครับไม่อะไรมาก อาทิตย์หนึ่งเจ็ดแปดร้อย สูงๆนะแต่อาจถ้าไม่ถึงก็ สี่ห้าร้อยก็มีนะครับผม อันนี้ตอนนี้มะม่วงนะครับมะม่วงปีนี้ก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับต้นนี้ได้ไปสามสิบกว่าลูกนะครับก็ลูกละประมาณกิโลครับผมซื้อมาตอนนั้น ผมบอกว่ามะม่วงกระเทยสามรสนะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าต้นมันอาจจะไม่สวยนะครับเพราะว่ามะม่วงเนี่ย ศัตรูมันเยอะนะครับแมลงชอนไชกิ่งมันค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนฝรั่งเนี่ยน้อยมากนะครับ ต้นนี้ก็เป็น จำปาดะนะครับตอนนี้ก็เหลือ เหลือรอดอยู่ต้นหนึ่งนะครับเพราะตอนนั้นลงไปหลายต้นเหมือนกันก็ตายหมดนะครับ ตอนนี้เหลือรอดอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ก็เงาะเงาะหลายต้นอยู่นะครับแต่ว่าเงาะอาจจะไม่สวยมากนะครับแต่ว่าให้ผลผลิต ได้เหมือนกันนะครับเงาะก็เป็นพืชที่ให้ผลผลิตได้ในพื้นที่น้ำท่วมเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้ก็มังคุดนะครับมังคุดอย่างที่ผมเคยแจ้งไปในคลิปก่อนว่ามันไม่ค่อยโตนะครับ ปีนี้มันก็โตขึ้นนิดหน่อยนะครับไม่โตเยอะนะครับแต่ว่า ด้วยอายุตอนนี้ผมว่าก็น่าจะสามปีแล้วตอนนี้แต่มันก็ไม่ได้โตเยอะมากนะครับ แล้วก็ลงเงาะเพิ่มไปอีกสามสี่ต้นนะครับ นี่ต้นเล็กๆก็ให้ผลผลิตแล้วครับต้นนี้ แล้วโอ้มีสุกด้วยครับผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ เริ่มเริ่มมีสุกบ้างแล้วครับ นะครับเงาะผมก็เพิ่ง เพิ่งลงเพิ่มไปนะครับเพราะเห็นว่ามันมันอยู่ได้นะครับผม ผมปลูกอะผมไม่ได้คิดอะไรมากนะครับท่านผู้ชม ปลูกแค่ว่า หาต้นไม้ที่มาอยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วมได้นะครับน้ำขังได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ท่วมขังเป็นเวลานานนะครับท่านผู้ชม เออนี่ครับเงาะเงาะนะครับผม ก็โอเคครับอาจจะให้ผลผลิตไม่เยอะนะครับแต่ว่ามันก็โอเคสำหรับเรานะครับ ไม่มีอะไรมากมายท่านผู้ชมก็ถือว่าผมมาอัปเดตนะครับ สภาพพื้นที่สวนปัจจุบันให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม ก็ถือว่า โอเคครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่ตั้งใจจะหาพืชเสริมนะครับ พืชเสริม หารายได้เสริมครับแนะนำให้ปลูกฝรั่งกิมจูนะครับ หรือต้องการจะปลูก ต้นไม้ในพื้นที่น้ำท่วมนะครับท่วมขังนะครับกิมจูอยู่ได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ท่วมตลอดปีนะครับท่านผู้ชม ท่วมอาจจะ สักอาทิตย์หนึ่งผมว่าเต็มที่อาทิตย์หนึ่งนะครับไม่น่าจะเกินนั้นนะครับถ้าเกินนั้นก็ไม่น่าจะไหวเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมมี พืชใกล้เคียงแนะนำด้วยครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ถ้าท่านถ้าท่านผู้ชมสังเกตเห็นนะครับ เป็นพืชที่ผมเริ่มมาก่อนฝรั่งกิมจูนะครับท่านผู้ชม เป็นพืชที่ผมเริ่มมาก่อนฝรั่งกิมจูแล้วก็ ให้รายได้ผมตลอดปีเหมือนกันนะครับตอนนี้ผมมีพืชสองตัวนะครับ หลักๆที่ให้รายได้เสริม กับครอบครัวอยู่นะครับเพราะว่าผม กับแฟนก็มีอะไรมีงานประจำทำกันอยู่นะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีเวลามาดูแลเยอะนะครับ แต่ว่าปลูกพืชสองตัวนี้ นะครับผมมีรายได้เสริมตลอดปีนะครับผม นะครับช่วงนี้จะเป็นมะนาวท่านผู้ชม เป็นมะนาวแบบบ้านๆเลยครับผมเป็นมะนาวแบบบ้านๆเลยนะครับ เป็นมะนาวแบบบ้านๆเลยครับลูกดกมากท่านผู้ชม นะครับแปลงนี้ผมปลูกมะนาวตอนนี้มะนาวน่าจะมีอยู่เกือบสามสิบต้นได้นะครับ สามสิบต้นนี้ก็เก็บได้ตลอดปีเหมือนกันนะครับ สวนผม ทั้งมะนาวและฝรั่งนะก็ค่อนข้างเป็นที่ต้องการของ อ่าลูกค้านะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่า ผมปลูกพืช ในสวนนะผมไม่ใช้ยาฆ่าแมลงใดๆเลยนะท่านผู้ชม หญ้าผมก็ตัดนะครับท่านผู้ชมสังเกตนี่ผมเพิ่งตัดไปอาทิตย์สองอาทิตย์ได้แล้วครับ หญ้าผมก็ตัดนะครับ อ่าปุ๋ยผมให้ปุ๋ยอินทรีย์ให้ปุ๋ยเคมี น้อยมากนะครับจะเป็นอินทรีย์เคมีหรือว่าเป็นพวกขี้ไก่ซะมากกว่านะครับ ก็ถือว่า ผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะครับโดยเฉพาะฝรั่งกิมจูนะครับส่วนมะนาวก็ขึ้นอยู่กับช่วงนะครับราคาดีหน่อยก็ เออช่วงที่ขาดตลาดหน่อยก็ราคาดีหน่อยครับแต่ว่าก็ขายได้ตลอดปีนะครับ ก็ถือว่า น่าดูน่าชมครับสำหรับท่านที่จะปลูกนะครับเป็นอาชีพเสริมนะครับผมก็ลองดูกันได้นะครับผม นะครับช่วงเช้าๆนะครับก่อนไปทำงานแฟนก็จะมาเก็บนะครับ ก็จะได้วันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักสิบกิโลอีกครับวันนี้สิบกิโลได้จะได้อยู่ครับ แล้วก็เมื่อกี้เอาไปแล้วเอาเอากลับไปแล้วด้วยนะครับ นี่ก็หมอเพิ่มนะครับ ก็ก่อนไปทำงานเขาก็จะเอาไปส่ง นะครับก็ตาม อ่าออเดอร์นะครับออเดอร์ลูกค้าประจำ ก็เป็นแบบนี้ทุกอาทิตย์ครับผม เขาจะไม่แทบจะไม่ได้ขายลูกค้าขาจรเลยครับ เพราะว่าปริมาณมันไม่เยอะมากนะครับสี่สิบกว่าต้นก็ให้ปริมาณอยู่ที่ ราวๆนี้ครับครั้งละรอบละสิบกว่าโลนะครับ เยอะถ้าไม่เยอะก็สักเจ็ดแปดโลนะครับก็อาทิตย์ละสองครั้งครับอย่างที่บอกครับผม นี่วันนี้ก็ได้สัก สิบโลน่าจะได้อยู่ครับวันนี้ ไปครับเอากลับไป ล้างแล้วก็ แพ็คนะครับแยกเป็นถุงละกิโลสองกิโลบ้างนะครับไปส่งลูกค้าครับผม วันนี้ก็น่าจะพอใช้ได้อยู่ครับผม ไปกันครับ